พุ่นน่ะเจ้าของลุงสารน่ะถามเรากันนะว่าอยู่ไสผักอีลอกมันหลาย
ปูสารตรงไหนผักอีลอกมันเยอะอ่ะ
ไป อ้าวต้นนี้รอมันอยู่แถวนี้รอก้อนหินรออันพักคู่นี่ หารอเบิ่ง
วันนี้จะมากินข้าวป่าเนี่ยมันพอได้แกงอยู่ใช่ไหม
ว่ามันสิได้แกงอยู่ตัวครับกินนี่มันได้กินอยู่ตัว
<laughs>
นี่ต้นนึงมาเอานี่นี่
ค่ะ
นั่นเด้นั่นเด้นี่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 ฮะ
ต้นนี้มันยาวเห็นบ่มันสิขึ้นกันนี่
โอ้นี่มันกำลังขึ้น
มันต้องเอามีดตัดไหมปู่
หน่วยมันบ่ได้หลายเด้
เอายังไง
หน่วยเอาสิแล้วเนี่ยเห็นบ่มันขึ้นแล้วมัน
ดึงเอาเลยละที
ไอ้ซ้ำนี่นั่นหัวมัน
ดึงเหรอดึงเอาได้ไหม
เออดึงเอาโลด
ดึงเอาตัวดึงขึ้นเลยดึงขึ้นเลย
ดึงเอาโลด <laughs> นี่ละเที่ยแรกละบาดนี่สิได้ ลองมึงผักอีหลอกครับบัดนี้
นั่นละเออ
ไป
แกงกินก็แซ่บจ้ะเนาะ
เฮ้ยบ่แม่นต้นนี้กระพุกต้นนี้
ใช่ปะ อ้าวเหรออุ้ยต้นใหญ่เลยอ่ะ
<laughs> ต้นนี้กระพุก <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมครัวปลาแดกวันนี้พาพี่น้องมา เลาะหาไอ้ผักอีหลอกไปแกงกินข้าวปลาสวยครับพี่น้องนั่นบ่
มีสองต้นเลย
เออแม่นแม่นแม่นนี่ พี่ครับพี่น้องผักอีหลอกถือว่าออกหลายอยู่แถวนี้ พามาเลาะแถวนี้แหละครับพี่น้องไอ้แถวเถียงยายสารนี่ล่ะ <laughs> เราบอกว่าผักอีหลอกออกหลายอยู่หมู่ซั่น <laughs> บ่เคยกินกันดอกครับพี่น้องนี่ละเทื่อแรกสิลองแกงกันเบิ่งเห็นเขาเจ้าบอกว่ามันแซ่บมันแซ่บว่าซั่นไปครับพี่น้อง รอเก็บผักอีหลอกนำกันก่อน แม่นเบิดครับพี่น้องแถวนี้ อันนี้บ่แม่นเด้อนี่ อันนี้ต้นกระพุกดอกนี้โอ้กระพุกก็ ขึ้นหลายแล้วครับพี่น้อง
อ้าวเหรอคิดว่าต้นอีลอก
ต้นกระพุกตัวนั้น
ใบมันเหมือนกันเลยอ่ะ
เออมันเป็นพันธุ์เดียวกันนี่แหละ กระพุกนี่ก็แซ่บเด้อครับพี่น้อง เอาหาต้องหาปลามาหนึ่งใส่เนาะ
อืม
แต่ละเห็นอยู่ต้นนี้ต้นหนึ่งต้นหนึ่งผมว่าแม่นๆอยู่แหละครับพี่น้องโอ้ต้นนี้งามคักเด้อนี่ นี่ โอ้ ผักอีหลอกมันสิต่างกับกระพุกหม่องนี้แหละครับพี่น้องนี่ <laughs> หม่องไอ้ลำต้นมันสิเป็นมึนๆเนาะผักอีหลอกเนาะส่วนกระพุกมันสิเป็นหยาบๆ
นี่ต้นใหญ่สุดแล้วเหรอ
เออต้นใหญ่คักๆต้นนี้ ไปดูต้นนั้นนะต้นหนึ่งต้นหนึ่ง
ไหนอ่ะ
<laughs> เห็นบ่นั่นนั่นนั่นอยู่ไม้นั่นนี่นี่แหม เอ้ย
นี่ล่ะ
พี่โอ้ ดงผักอีหลอกอีหลีครับพี่น้อง สมอีสานแล้วว่าอยู่ดอกว่าแถวนี้ พุ่นดอกหนึ่งดอกหนึ่ง
น้ำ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  ต้นน้ำ
เอา ซุมพุ้นกำลังขึ้นครับพี่น้อง ข้างเทิงพุ้นก็มีเด้อพุ้น <laughs> โอ้ย ผมย่างไกลมาตั้งหลายดอกครับพี่น้องนั่น นั่นเอาเลยนั่น เห็นบ่นั่น <laughs> เห็นอยู่บ่ <laughs> สมอยู่ดอก สมอยู่ดอกครับพี่น้อง
นี่ก็ใช่ แต่ต้นมันยังเล็กอยู่
เอาโลด <laughs> นั่น ต้นหนึ่งนั่น งามอยู่นั่น
นี่เหรอ
เออ ต้นใหญ่อยู่ เอ้ย ได้มักอยู่ครับพี่น้องบาดนี้ ไป นี่จุ่มหนึ่งครับพี่น้องนี่ ต้นนี้ต้นบ่ใหญ่ปานใด เอาก่อน รู้สึกว่าต้องคัดแล้วล่ะครับพี่น้อง <laughs> มันหลายโพด เจ้าของเอาแต่ต้นใหญ่ๆ นี่เด้อ ต้นน้อยบ่ต้องเอาเด้อ โอ้ แม่นเบิดครับพี่น้องนี่ แม่นแล้วนี่ หลายคักเด้อ
นี่ โอ้ อันนี้ก็ใช่
เออ โอ้ ต้นน้อยๆ ก็อย่าไปเอา โอ้ย นี่ต้นน้อยๆ จังซี่บ่ต้องเอาบัดนา แหม ต้นน้อยๆ ส่ำนี่บ่ต้องเอา <laughs> ขี้คร้านปอก เอาแต่ลำใหญ่ๆ เออ <laughs> เห็นผักอีหลอกหลายบาดนี่สิคัดเอาแต่ลำใหญ่ๆ เด้อครับพี่น้อง รอบแรกๆ นี่หอบเอาเบิด <laughs> ว่าแต่เป็นลำผักอีหลอกมันพากันต้าวเอาต้าวเอา นั่นน่ะ เจ้าของเหยียบอยู่นั่น เอาแม่นั่น <laughs> บาดนี้สิคัดหาเอาแต่ลำใหญ่ๆ อู้ บ่ธรรมดา บ่ธรรมดา
เต้นย้อนใบ
<laughs> ไป ลุยกันต่อครับพี่น้อง ย่างเลย หลายอีหลีครับพี่น้อง เอาบ่บาดบ่ไหวเบิ่งแนวพี่
แล้วตอนนั้นน่ะ
เบิ่งแม่นเบิดครับพี่น้องนี่ นี่คือต้นใหญ่ๆ นี่ เลือกเอาเลือกเอาได้เลย แต่ว่าสิพอแล้วล่ะครับพี่น้อง เพราะว่า <laughs> เอาเมือบ่ไหวแล้ว เลยกินสวยแล้วเพิ่นสะออนแล้วล่ะครับพี่น้อง เด็ดเอาเด็ดเอาเนาะ วันนี้ว่าสิพากันไปเลาะหาเบิ่งยานางล่ะครับพี่น้อง ไปแกงใส่กับผักส้มป่อยเนาะ ว่าสิเซาก็คือยังพ้อไปหน้าเรื่อยอยู่ ไปครับพี่น้อง หาเลาะเบิ่งยานางไปแกงใส่ก่อน <laughs> พ้อต้นยานางแล้วครับพี่น้อง เบิ่ง ยานางไฟมันไหม้ มันก็เลยแบบ มีแต่ใบอ่อนๆ อยู่
นี่ มาเก็บตรงนี้นี่
โอ้ นี่ ต้นนี้คือสิพออยู่ดอกเนาะ เอานี่ เก็บใส่มือไว้ เดี๋ยวขอเอาอันนี้ก่อน <laughs> ว่าสิบ่เอาแล้วก็ยังต้นมันงามเลยครับพี่น้อง พอบ่ ยานางซ้ำนั่น
ค่ะ
พอแกงบ่
ค่ะ
ไปครับพี่น้อง ได้ใบยานางแล้วก็ เดี๋ยวไปแกงผักอีหลอกกินสวยแซ่บๆ ไป อันนี้เป็นผักอีหลอกที่ต้มแล้วครับพี่น้อง <laughs> ต้มเปื่อยไปจักหน่อยหนึ่ง ย่านมันคัน <laughs> ก็เลยต้มไปเปื่อย อันนี้จะเป็นเครื่องครับพี่น้องนี่ มีหมูสามชั้นพร้อมเด้อ แล้วก็ยานาง นี่ เดี๋ยวขอเติมยานางลงหม้อครับ หลายบ่
เอาอีก
เอาอีกบ่ เอาพอแล้วล่ะปะนี่ ผักก็จะมีอันนี้นะครับพี่น้อง ไอ้ข่าใส่ซ้ำนี่แหละ แล้วก็อีหยังก็นี่ ผักส้มป่อย แล้วก็ผักอีตู่ลูกโดดซ้ำนี่ละ เอาหมูลงเลย ถ่ากินข้าวสวยนำกันก่อนเด้อยาย
เดี๋ยวบ่ได้เรื่องฮะ
เอาว่าสิต้มหมูก่อนครับพี่น้องต้มหมูแล้วก็ต้มผักกันก่อนเพราะว่า
มันจะขาดแล้วพี่อ๋อ
อันนี้ต้มเปื่อยโพด <laughs> ต้มผักอีลอกเปื่อยพร้อมผักอีลอกนี่สิลงทีหลังหมู่ เอาลงเลยบ่ผัก
ลงเลย
เอา นี่ยุ้มผักลงไปก่อนเลย หมูสุกจากข้าวก่อน คิดว่าหมูเริ่มสิ สุกจักหน่อยแล้วล่ะครับพี่น้อง <laughs> สิได้เอาผักอีลอกลงเลยนี่ <laughs> เบิ่งผักอีลอก <laughs> ต้มเปื่อยครับโพด
อ้าวขวดแรกเลยได้
นี่ เอ้ย คืออยู่บัดนี้คืออยู่คนดีๆนะ คนดีๆนะ เอาผักอีตูใส่ ขอซิมมึงเนี่ย แซ่บปานนี้เลยเว้ย ผ่านผ่านผ่านครับพี่น้อง มายกเลยดีกว่า
คักมันยังเหลือแกงใส่หมูมันตึมเลย
มันตุยๆพุ่นน่ะ เอ้ย
ยิ้มเบิ้ง
มาเด้อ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 ครับพี่น้อง กินข้าวสวยนำกันเด้อบาดนี้ แกงผักอีลอก
ข้าวเปิดข้าว
พุ่นไปพุ่น
ยังนี่แกงปลาบ่ แกงปลาจันตัวนี้
ยิ้มเบิ้ง
นี่เด้อขอลองผักอีลอกก่อนนี่ดอก
ลองเบิ้ง โอ้ย แกงใส่หมูเลย
โอ้ เบิดแสบอยู่เท่านั้น มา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 ครับพี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บ อื้อหือ
ฮ้อนเด้อ
ต้มนานไปหน่อย
เปื่อยผลเนาะ
เบิ่งสิชิมเบิ่งเป็นจังได
หอมอันนี้ล่ะ
บ่มักนะเขามาใส่หมูนี่มัน
ก็แซ่บเลยแล้ว
จะได้กินบ่วะ ฮ้อนอยู่
หวานจ่อยๆ
โอ้ยมัน
เป็ดกระลูกโดดเป็ดกลับใจ โอ้ของแท้
ยำเอาในใบบ้านใส่หน่อย แกงน้ำให้บ้านเด้อ จะไปแกงน้อยเลื่อนไป ที่เขาคนดีมันยัง ยองน้ำยานางมันขุ่นมาเนี่ย อย่าไปยองให้มันใสให้มันขุ่น
อ๋อ
แซ่บโลด นี่ก็คักอยู่ดอก คำว่าผู้มัก นี่คำว่ามัน มันโอ้โห
มันมักมันบ่
บ่ กินธรรมดา บ่มักมัน กินบ่ได้ ที่ส่วนยายที่ไปกินนั่นน่ะ ยายที่เรากินมันบ่ได้ แซ่บกว่าลำนี้ผูก
แซ่บอยู่
ดีกว่าอีผูกอยู่
คำใหญ่ๆ อื้อหือ
ปากหมูยังแข็งเลย
ถือว่าเด็ดสมคำล่ำลืออีหลีครับพี่น้อง เมนูนี้ <laughs> สุดยอด
ผู้เฒ่าเขาจะเอาปอกลงแกงกินเลย เอาลงพร้อมกันเลย กับแนวสิแกงใส่
มันบีบ
บีบมุกมันก็เซาแล้ว มันบ่คืออีกระปุกเด้ มันคนละสันสัตว์ อีกระปุกนี่เว้ย ต้มบ่เปื่อยมันก็กินเลย
คันอยู่เนี่ย
มันคัน มันเป็นหมักอีกระปุก แล้วเขาไปขายตลาดเขาเจ้าเลย
กินข้าวอิ่มแล้ว ผมว่าสิพากันไปตัดเอาต้นกระพุกไว้ไปนึ่งใส่ปลาครับพี่น้อง
เอ้ย จักปลาเพิ่นอยู่ไส
เฮ้ย ปลาเพิ่นก็อยู่ห้วยไปแล้วเจ้าของ ว้าย <laughs> ปลาครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งกระพุกจักลำสองลำไปไว้เฮือนก่อน ต้นนี้น่าจะพอได้ กำลังอ่อนๆ นี่เจ้าของ ตัดเอาให้แน่นี่ ต้นนี้กระพุกนี่ต้องเอาต้นอ่อนๆ มันครับพี่น้อง มันจังบ่คัน ถ้าต้นแก่แล้วมันสิคัน อ่อนๆ ก็คือนี่ ยอดมันยังประมาณนี้อยู่ครับพี่น้อง นี่ อันนี้บ่คัน แต่ถ้ามันบานแล้วนี่คัน พุ้นต้นหนึ่งเจ้าของ เอาจักสองสามลำนี่ล่ะครับพี่น้อง เออ มันบ่ได้ขึ้นใหญ่ พุ้น พุ้น ต้นพุ้น ต้นพุ้น โอ้ ต้นนี้พอเลยเลยครับพี่น้อง เฮ้ย นี่อยากได้ต้นประมาณนี้ละนี่ นี่ ไปนึ่งใส่ปลานี่แซ่บขนาดเด้อนี่ เว้ย ต้นลำบักใหญ่เลย เออ ส่ำแขนเลย เอ้า ตัดลำนี่ก็พอแล้วล่ะ <laughs> เออ จักลำ สามลำ เอ้า ส่ำนี่ก่อน เพียบ่ได้ปลา <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้ก่อนล่ะครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่น ผมพาไปหาเลาะเบิ่งปลามาใส่ มานึ่งใส่กระพุกนี่ล่ะ ไป พ้อกันใหม่คลิปหน้าแล้วครับพี่น้อง